ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านจริงๆ ขอบคุณที่ทำให้ผมเข้าไปนั่งในหัวใจของท่าน ในตับไตของท่าน ในลำไส้ใหญ่ของท่าน ขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับว่า ท่านไม่ดูแลร่างกายกันเลย มันจะได้
Get out ออกไป เราไม่เอานาย ไอ้มะเร็งร้าย ออกไป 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 ไป Get out ออกไป Get out ไปเลยไปไปไกล Get out ออกไป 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 Get out ออกไป
การรับประทานผักและผลไม้สีเหลือง สีส้ม ซึ่งมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เป็นประจำ ช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งชนิดต่างๆ ได้นะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
โลมาตราดตายไม่หยุดตัวที่ 13 แล้ว คาดป่วยตาย ไร้หน่วยงานเหลียวแล ขณะจังหวัดตราดวางมาตรการป้องกันยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน กรณีภัยแล้ง ส่วนตำรวจภูธรจังหวัดตราดเตรียมฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุคนร้ายปล้นทรัพย์ และวันรักกล้วยไม้เมืองตราดครั้งที่ 2 แฟนพันธุ์แท้แห่เที่ยวงานคึกคัก ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com โลมาตราดตายไม่หยุดตัวที่ 13 แล้ว ตัวนี้คาดป่วยตายไร้หน่วยงานเหลียวแล เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2558 นายกฤตภาส ศรีแสงขจร ประธานเครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายาก ตำบลแม่รูด ร่วมกับสมาชิกเครือข่ายและเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทย ฝั่งตะวันออก ร่วมกันเก็บพิสูจน์ซากโลมา หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านบ้านบางอิน หมู่ 6 ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ว่าพบโลมาเสียชีวิตลอยเข้ามาในคลองอิน จากการตรวจสอบพบโลมาที่เสียชีวิตเป็นโลมาอิราวดี ความยาว 210 เซนติเมตร ไม่สามารถระบุเพศได้ สภาพเน่า คาดว่าเสียชีวิตมากว่า 1 สัปดาห์ ซึ่งได้ทำการเก็บตัวอย่างฟันและชิ้นเนื้อ เพื่อตรวจสอบ DNA ผ่าพิสูจน์ซาก พบเหาทะเลเข้ากัดกินซากบริเวณหลอดอาหารและช่องท้อง กระเพาะอาหารไม่พบอาหาร พบเพียงชิ้นส่วนของหมึก พบเพียงชิ้นส่วนของปลาหมึกเล็กน้อย ส่วนอวัยวะอื่นไม่สามารถตรวจสอบได้ คาดว่าโลมาอาจเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถกินอาหารได้ สักระยะหนึ่งก่อนจะเสียชีวิต ซึ่งปี 2558 นี้ พบโลมาเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดตราดแล้วรวม 13 ตัว เป็นโลมาอิราวดี 12 ตัว และเป็นโลมาหัวบาตรหลังเรียบ 1 ตัว และตลอดระยะเวลาที่โลมาตายไม่มีหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องเข้าให้ความรับผิดชอบ หรือให้ความสนใจเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว จังหวัดตราดวางมาตรการป้องกันยับยั้งภัยพิบัติฉุกเฉินกรณีภัยแล้ง แม้ยังไม่มีพื้นที่ใดประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติ นายวิรัต อสัมพินาวงศ์ ปลัดจังหวัดตราด เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินการป้องกันและยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินครั้งที่ 1 ประจำปี 2558 โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินการป้องกันและยับยั้งภัยพิบัติฉุกเฉินเข้าร่วมที่ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราด นายทิตินันท์อุดมสุข หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดกล่าวว่า การประชุมเป็นการพิจารณาให้ความเห็นชอบ โครงการเชิงป้องกันและยับยั้งภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉิน ภัยแล้ง ภายใต้งบประมาณในการดำเนินการจำนวน 10 ล้านบาท โดยอำเภอต่างๆ ขอรับการสนับสนุนในการดำเนินโครงการรวม 6 อำเภอ ยกเว้นอำเภอเกาะช้างรวม 110 โครงการ เป็นเงินทั้งสิ้น 13.567 ล้านบาท โดยโครงการต่างๆของแต่ละอำเภอ ส่วนใหญ่เป็นโครงการขุดลอกเปิดทางน้ำ โครงการทำนบดินชั่วคราว และโครงการจัดหาวัสดุท่อน้ำ PVC รวมทั้งโครงการซ่อมแซมระบบประปาหมู่บ้าน อย่างไรก็ตามแม้ปัจจุบันจังหวัดตราดจะไม่มีพื้นที่ใดประกาศเป็นภัยพิบัติจากภัยแล้ง แต่เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม จึงจำเป็นต้องดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินการป้องกันขึ้น เพื่อพิจารณาให้ความเห็นในการของงบประมาณป้องกัน ตำรวจภูธรจังหวัดตราดแจ้งฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุคนร้ายปล้นทรัพย์ในเขตอำเภอเมืองตราดป้องกันการเข้าใจผิด พันตำรวจเอกวรวิทย์พิมายกลาง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเปิดเผยว่า สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดจะดำเนินการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ โดยสมมุติเหตุคนร้ายชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์รถขนเงิน บริเวณห้างสยามแมคโคร สาขาตราด ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งเป็นการดำเนินการตามโครงการพัฒนาสถานีตำรวจเพื่อประชาชนระยะที่ 3 ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการพัฒนารักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จึงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ เพื่อเป็นการป้องกันการเข้าใจผิด เริ่มงานแล้ววันรักกล้วยไม้เมืองตราดครั้งที่ 2 แฟนพันธุ์แท้กล้วยไม้ไทยชาวตราด และนักท่องเที่ยวร่วมงานอย่างคึกคัก นายณรงค์ จิรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เปิดงานวันรักกล้วยไม้เมืองตราดครั้งที่ 2 ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิง ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักกล้วยไม้ไทยบ้านวังตัก ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 2 มีนาคม ณ บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด นายสราวุธกองแก้ว รองประธานวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ กล้วยไม้ไทยบ้านวังตักกล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้ ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้พื้นเมืองตราด และเป็นการส่งเสริมให้เกิดอาชีพในชุมชน เนื่องจากกลุ่มวิสาหกิจ กลุ่มอนุรักษ์กล้วยไม้ไทยบ้านวังตัก มีความเข้มแข็งในการดำเนินการอนุรักษ์กล้วยไม้ นอกจากนี้การจัดงานยังเป็นการปลูกจิตสำนึกให้ประชาชน มีนิสัยในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและพันธุ์พืชท้องถิ่น รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่อีกด้วยสำหรับกิจกรรมภายในงานนั้นประกอบด้วยการประกวดและแสดงกล้วยไม้หลากหลายพันธุ์ การประกวดกล้วยไม้ประเภทเหลืองจันทบูรณ์ รวมทั้งการประกวดประเภทกล้วยไม้ทั่วไป ตลอดจนการออกร้านจำหน่ายพันธุ์กล้วยไม้และวัสดุทางการเกษตร
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
รองผู้ว่าตราดเปิดงานมหกรรมอาหารทะเลพื้นบ้านครั้งที่ 13 ประจำปี 2558 ที่ประโจมไฟเกาะปูบ้านแหลมหิน ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายเพชรพันธ์โพแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานเปิดงานมหกรรมอาหารทะเลพื้นเมือง ประจำปี 2558 โดยมีนายสุมนเง็กลี้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรง หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ประชาชนในตำบลหนองคันทรงเข้าร่วมงาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรงกล่าวว่า จังหวัดตราดเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพสูง พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีพื้นที่บางส่วนติดกับทะเล ประชาชนที่อาศัยตามแนวชายฝั่งทะเลจะประกอบอาชีพประมง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองคันทรงจึงเล็งเห็นว่าประชาชนของตำบลนั้น น่าจะมีสินค้าประเภทอาหารทะเลที่สดและหลากหลาย กลุ่มแม่บ้านมีความสามารถในการปรุงอาหารดังนั้น เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพจึงได้จัดงานประเพณีจำหน่ายอาหารทะเลนี้ขึ้น ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 โดยในครั้งนี้จัดเป็นปีที่ 13 แล้ว โดยระยะเวลาในการจัดงานเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคม 2558 อบจ.ตราดเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมโครงการปฏิบัติธรรมมาฆบูชา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายวิเชียร ทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเปิดเผยว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดตราดกำหนดจัดโครงการปฏิบัติธรรมมาฆบูชา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 มีนาคมนี้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคล ทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ ในวันที่ 2 เมษายน 2558 ทั้งยังเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันมาฆบูชา โดยมีภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจังหวัดตราดเข้าร่วม อบจ.ตราดจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน เยาวชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการตามวันดังกล่าว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด หมายเลขโทรศัพท์ 039-518-126 ผู้ว่าย้ำผู้นำชุมชนปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนพร้อมสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน นายณรงค์ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด กล่าวภายหลังการมอบหนังสือสำคัญและประดับเครื่องหมายอินทนูให้แก่ผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล ที่รับการแต่งตั้งใหม่จากกระทรวงมหาดไทยจำนวน4รายว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ฉบับที่ 1 พ.ศ.
2551 ที่ระบุให้กำนันปฏิบัติงานในฐานะนายตำบล และผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติงานในฐานะหัวหน้าราษฎร ดังนั้นผู้นำชุมชนจึงต้องร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน โดยเฉพาะการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และการรักษาความสงบเรียบร้อยในชุมชนของตนเอง จึงขอให้ผู้นำชุมชนปฏิบัติงานให้เต็มความสามารถ สมดังที่ประชาชนได้ให้ไว้ความไว้วางใจเลือกตั้งมา อย่างไรก็ตามทางจังหวัดได้ขอให้กำนันและผู้ใหญ่บ้านร่วมกันสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน รวมทั้งปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ประชาชน และการดำเนินการในครั้งนี้เป็นการดำเนินการตามวาระแห่งชาติที่สำคัญ โดยเฉพาะการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการใช้ เครือข่ายสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจังหวัดตราดร่วมกันจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2558 นายณรงค์ ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2558 ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตราดร่วมกับเครือข่ายสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้นที่ร้านสหกรณ์จังหวัดตราดสาขา 2 นายจรินทร์ ภูสนะพิบาลคุป ประธานเครือข่ายสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรจังหวัดตราดกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2519 กำหนดให้วันที่ 26 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันสหกรณ์แห่งชาติ เนื่องจากเป็นวันที่พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทย ทรงส่งเสริมให้มีการก่อตั้งสหกรณ์แห่งแรก ที่สหกรณ์วัดจันทร์ ไม่จำกัดสินใช้ ณ ตำบลวัดจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก และทรงเป็นนายทะเบียนสหกรณ์พระองค์แรก และรับจดทะเบียนเป็นสหกรณ์แห่งแรกเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2459 ดังนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย ระหว่างสมาชิกสหกรณ์ต่างๆ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์และการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของกิจการสหกรณ์ ทางเครือข่ายและกลุ่มจึงได้ร่วมกัน กับสำนักงาน สหกรณ์จังหวัดตราดร่วมกันจัดขึ้น โดยกิจกรรมนั้นประกอบไปด้วยพิธีวางพานดอกไม้ถวายสักการะพระบรมรูป พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ พิธีทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และงานเลี้ยงสังสรรค์ชาวสหกรณ์ อย่างไรก็ตามปัจจุบันจังหวัดตราดมีสหกรณ์ทั้งหมด 54 สหกรณ์ จำนวนกลุ่มเกษตรกร 23 กลุ่ม และจำนวนกลุ่มอาชีพ 35 กลุ่ม มีสมาชิกทั้งสิ้น 48,751 ราย ในภาพรวมสหกรณ์ในจังหวัดตราดมีทุนดำเนินการประมาณ 5,000 ล้านบาท
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออก มีเมฆบางส่วนและมีอากาศร้อนในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร